หรือไม่ไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่างบประมาณแต่ละปีเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าเงินไอ้หนี้ นะหนี้สาธารณะที่มีอยู่ของประเทศไทยเนี่ยนะมันเป็นส่วนไหนส่วนไหนผมเนี่ยเคยซักเนี่ยนะเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังพยายามงุบงิบงุบงิบบอกเออมันพอไล่ไปได้มาเนี่ยมันก็โผล่มาเนี่ยตัวเลขไม่ต่างกับที่ท่านท่านพิชัยเคยให้สัมภาษณ์ไป
นะท่าน
ค่ะ
นะครับ
ท่านพิชัยนริตพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านธรรมติชนเอาไว้นะสั้นๆนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อกล่าวถึงวิกฤตนะครับเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยเมื่อปี
ฮะ ครับ
สี่สิบ
ครับ
และเรื่องของคดีนะครับเรื่องของปรสนะเขาบอกว่าหลายคนสงสัยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเกิดมาแล้วทำไมต้องนำมากล่าวถึงอีกนะครับทางนี้เขาเพราะเหตุการณ์ดังกล่าวได้ให้บทเรียนกับประเทศไทยในหลายเรื่องนะครับที่คนไทยรุ่นหลังจะได้เรียนรู้ครับเพื่อที่จะได้ไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกนอกจากผลจากเหตุการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบให้กับประเทศไทยจนถึงปัจจุบันเพราะได้มีการสร้างหนี้สาธารณะให้กับประเทศไทยนะครับเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทครับโดยไม่ได้พัฒนาประเทศนะครับไปในทางไหนเลยอีกทั้งรัฐบาลไทยยังต้องชำระเงินจากงบประมาณปีละประมาณ หกหมื่น ล้านบาททุกปีมากว่า สิบ ปีแล้วครับเพื่อชำระดอกเบี้ยให้กับหนี้ก้อนนี้ตามข้อตกลงที่ธนาคารแห่งประเทศไทยครับร้องขอให้รัฐบาลเนี่ยช่วยรับผิดชอบเรื่องของดอกเบี้ยโดยธนาคารแห่งประเทศไทยจะขอรับผิดชอบนะฮะเฉพาะเรื่องของเงินต้นแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่เคยนะครับในการชำระคืนเงินต้นเลย
แสดงว่าเงินต้นยังอยู่ทุกบาททุกสตางค์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะหกแสนกว่าล้านแปด
แปดแสนล้านเนี่ยแปดแสนล้าน
แปดแสน
ใช้แต่
เนี่ยแล้วยัง
ล้าน
ดอก
เป็นหนี้บวกกับไอ้อีกหกแสนล้านก็เป็น
ครับ
หนึ่งจุดสี่
ค่ะ
ครับ
นะคิดตัวเลขง่ายๆนะครับแล้วก็เท่าที่ผมเคยจำตัวเลขได้ตอนที่ผมซักในใน
อืม
สภาเนี่ยนะฮะในการเป็นสวเนี่ยนะครับตัวเลขน่าจะเหลืออยู่
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท
ครับ
ก็แสดงว่าเป็นตัวเลขของ เงินต้นแปดแสนล้านบวกกับดอกเบี้ยที่ค้างชำระเป็นภาระหนี้อีก
เป็นต้นค่ะ
สามแสนสี่หมื่น ล้าน
ค่ะ
มันรวมเป็น
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาทอันนี้นะครับไปถามหน่อยนะครับนะครับปลาปลาปลาอะไรนะชนชน
บาบูชนเขื่อน
เขาบอกไม่ไม่เอาเป็นปลาทรีนปลาทรี
ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อไป
ปทรี
นค่ะ
ปลาปลาทรีน
นะฮะ คืออย่างนี้คุณคุณคุณเรืองไกร
ใช่ไหม ไอ้พวกนี้ดูเป็นไหมหรือดูไม่เป็นเนี่ยผมจะบอกให้
คือพรรคประ คุณเรืองไกรครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามเนี่ยนะโดยเฉพาะบาบูชนเขื่อนก็ตามอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ตามเนี่ยหวงแหนเงินภาษีของประเทศจริงๆออกมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีดิสเครดิตเรื่องของการจำนำข้าว
ครับ ครับ ครับ
ทำไมไม่คุณเรืองไกรมองไงไอ้เรื่องของปลสก็เป็นเรื่องที่ประชาธิปัตย์เนี่ยทำให้เสียหายมาก
คือ จำนำข้าวเนี่ยนะครับ มันคือประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยนะครับคือรัฐเนี่ยเอาเงินส่วนต่างเนี่ยก็เท่ากับว่าไปกระตุ้นให้ชาวนามี
ครับ
ค่ะ
กำลังซื้อได้ลืมตาอ้าปากได้ปลดหนี้นะจับจ่ายใช้สอยได้เสร็จกระแสเศรษฐกิจมันหมุนเวียน
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เงินปรสนี่ไม่ใช่เลยเอาไปให้ฝรั่งโกง
ใช่ค่ะ
อืม
ฝรั่งนี่โกงประเทศไทยไปเยอะมากนะครับทรัพย์สินดีๆเนี่ยกับทรัพย์สินไม่ดีเนี่ยเอาไปรวมตะกร้ากันแล้วไปเหมาเข่งขาย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับเหมาเข่งขายเสร็จนะฮะไอ้บริษัทฝรั่งสามสี่บริษัทเนี่ยที่เป็นกองทุนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับพี่น้อง นะครับได้นะได้สิทธิ์ก็ไม่ใช้สิทธิ์ยังไปโอนสิทธิ์
ค่ะ
ให้บริษัทลูกซึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับตรงนั้นแล้วก็ไปหนีภาษีสรรพากรอีก
อืม โอ้ครับ
นะครับไอ้เรื่องอย่างนี้นะครับปปช ปชป
โอ้ใช้
ค่ะ
นะฮะอ่า
ชื่อดีครับป
ใกล้ๆกัน
ชื่อชื่อป
ปชและปชป
อ่า
บวกค่ะบวก
เอามาบอกปชชหน่อย
อ่า
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
ปปชคือ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะเป็นผู้ตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปชปเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าทำให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
ครับ
ปชชคือประชาชนมีสิทธิ์จะรู้
ค่ะ
ครับ
เอามาบอกหน่อยเรื่องนี้เอามาเทียบกันดิจะอภิปรายใช่ไหมถ้าอภิปรายปรสกันดีกว่ามั้ง
เพราะว่า
อืม
<laughs> นะคะ
นะครับตอนปลายปีเนี่ย
ซึ่ง ทางด้านของท่านพิชัยก็บอกว่าบทเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวดและยากที่จะให้อภัยกันได้เพราะเป็นช่วงที่ประเทศไทยกำอยู่กำลังอยู่ในภาวะล่มสลายประชาชนกำลังเดือดร้อนกันอย่างแสนสาหัสแต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งมาหาประโยชน์โดยการไปร่วมมือกับต่างประเทศในการนำซากปรักหักพังของประเทศไปหากินบนความทุกข์ของคนทั้งประเทศคอร์รัปชันที่เลวร้ายมากแล้วอย่างเทียบไม่ได้เลยความเลวร้ายของเรื่องนี้ค่ะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมีเงื่อนปมที่เรียกว่า โกงชาติ
ครับ
นะครับขายให้ฝรั่งราคาถูกแล้วก็ไปออกเงื่อนไขเนี่ยไม่ให้คนไทยมีสิทธิ์ซื้อนะ
เพื่อกฎหมายขายชาติครับ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับต้องรอให้ไปซื้อต่อจากฝรั่ง คือเอากำไรไปให้ฝรั่งอ่ะ คิดง่ายๆแต่มันฝรั่งหัวแดงหรือหัวดำเราไม่รู้
ค่ะ
ครับ
นะครับมันมีไหมเป็นนักการเมืองไทยที่ไปตั้งกองทุนอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย นะครับ แถวสปูนวัลเล่อะไรเงี้ยมีไหม
ค่ะ
อืม
นะครับผมก็ไม่ทราบแล้วมีใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นฝรั่งหัวดำไหม
ครับ ครับ
มันตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฝรั่งแล้วก็มีการถือถือหุ้นเนี่ยนะซ้อนอยู่ในนั้นเนี่ยในอีกบริษัทที่ที่ลงทุนเนี่ยและเป็นบริษัทคนไทยใช่หรือไม่
ครับอืม
ค่ะ
นะครับมันเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับต้นโพหรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืม
อืม
นะครับก็ไปลองไล่กันดูพี่น้องครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะครับปปชเนี่ยนะครับนอกจากจะมามามาบอกว่าคนนู้นไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยวบอกเนื้อหาเดี๋ยวที่ว่าความเสียหายมันเท่าไหร่แล้วเรื่องอายุความเนี่ยนะครับตอนนี้นะต่อให้มันเหลืออีกปีเศษเนี่ยอันนี้เห็นใจอัยการเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อัยการเนี่ยหลายท่านก็มาบ่นเจอผมก็บอกว่าโอ้โหตายเลยคุณเรืองไกรสำนวนปรสมาถึงมืออัยการณวันนี้นะ
ค่ะ
ไม่รู้จะสรุปเสร็จไหม
อืม
ครับ
ถ้าสรุปไม่เสร็จก็กลายเป็นอัยการเป็นแพะรับบาปเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ส่งฟ้องไม่ทันเพราะอัยการ
อืม
ไอ้อย่างนี้ปปชกับอัยการควรจะปรึกษาหารือกันให้ดีไปตั้งคณะร่วมกันให้ดีเหมือนกับที่พยายามหวังดีอะมาโอ้โหเป็น ที่ปรึกษาให้รัฐบาลว่าโครงการ สามจุดห้า แสนล้านควรจะทำอย่างนี้อย่างนั้นนะไม่ให้ทุจริตให้เขามาหาคุณนิวัฒน์คำหลงต้องเดินมาหา
ครับ
ที่ที่ปปชวันนี้อย่าอย่าไปห่วง สามจุดห้า แสนนะห่วงไอ้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทดีกว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะ
คุณเรืองไกรครับคุณเรืองไกรมองยังไงว่าวันนี้ความเสียหายเนี่ยมันสูงถึงแปดแสนล้าน
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่
ครับ
ล้านล้านแต่วันนี้เนี่ยฮะเราจะสามารถที่จะเอาใครที่จะมารับผิดชอบในการที่จะชดใช้ตรงนี้ได้ไหม
ครับ คือไอ้รับผิดชอบเนี่ยนะฮะวันนี้บาปมันตกกับพี่น้องประชาชนครับเราทุกคนเนี่ยต้องรับกรรมแน่นอนนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับจะไปเอากับคนกระทำความผิดก็สมัยนั้นเนี่ยนะครับสมมติว่ารัฐบาลสมัยนั้นอ้าว
อืม สมมติเป็นนายชวน สมมติ
ถามว่าฟ้องไปเนี่ยนะเหมือนแกนนำพันธมิตรคนหนึ่งเนี่ยนะอาบน้ำไม่กี่ขันเนี่ย บอกโอ้ยฟ้องผมมาผมมีรถเก่าๆสองคัน
ฟ้องต่อให้กี่ล้านก็เหอะ
คือคือมันไม่ได้อะไรเราเรามัวแต่ไปจี้ว่าจะ
ค่ะ
อืม
ต้องเอาคนผิดมาเนี่ยคือผิดแล้วเนี่ยประชาชนก็รับกรรมอยู่ดีเพราะนี่เนี่ยประชาชนเป็นคนแบกเราจะไปบังคับนะ
ค่ะ
อืม
บอกว่าเอ้ยไปเอาทรัพย์สินเข้ามาเด็นะครับครม.ทุกนายกชวนเนี่ยมีเท่าไหร่รวมกันแล้วก็ไม่กี่พันล้านเอาเอาให้รวยๆอะนะ
ครับ
มันพอเหลือกัน หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท
งั้นสุดท้ายคน
ประชาชนก็รับบาปอยู่ดี
สุดท้ายคนที่รับเคราะห์รับกรรมก็คือประชาชน
คือพวกเราคือ
อืม
โอ้
ประชาชน
ครับ
รวมด้วยไอ้พวกหน้ากากขาวด้วย <laughs> รู้ไว้ไทยสปริงก็รับกรรมพวกนี้ด้วยยังไม่รู้ตัวอีก
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ก็คือต้องมามาชื่นชมในกลุ่มที่คิดว่าตัวเองเห็นชอบด้วยแต่ลืมไปว่าตัวเองต้องรับกรรมในกลุ่มที่ตัวเองไปเชียร์นั่นแหละ
โอ้โหตายตาย
นั่นแหละฮะ
นะคะ
อืม
ก็เหมือนถูกหลอกให้ไปบริจาคเงินแล้วก็ไป ผ่องเป็นค่าทนงทนายนะนะ
อืม
<laughs> นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวจะกลับมาติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงคดีเรื่องของเอกยุทธ์อัญชันบุตรค่ะซึ่งทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็บอกว่านะคะใครเก่งนักก็ให้มาร่วมขบวนการในการสืบสวนสอบสวนในประเด็นนี้กันค่ะช่วงนี้พักสักครู่ก่อน
ตายครับ
ค่ะก็เหมือนกับที่บอกพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องกลับมาให้กำลังใจท่านนายกกันเยอะๆเลยนะคะเพราะว่ามีขบวนการมากมายที่จะจ้องที่จะล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกับที่พี่น้องได้ฟังคุณวีระธีรพัฒน์พูดแล้วก็ถามหน้ากากขาวแหละว่าในอดีตสมัยท่านทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยปกครองระบอบอะไร
ครับ
ก็ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วปัจจุบันล่ะเป็นระบอบอะไรก็เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงมาเป็นระบอบทักษิณตรงไหนนี่ก็กลับย้อนกลับไปแล้ววันนี้ก็ค่ะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีก็มีเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมครับคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขชนะครับเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาว่าที่ยังไม่มีข้อสรุปตัวเลขนะครับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับท่านนายกบอกได้รับรายงานมาว่าต้องรอการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะนะครับหน้าที่ประสานและรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของโครงการรับจำนำข้าวครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางกขชยังไม่มีคำตอบมาโดยอยู่ระหว่างการเตรียมข้อมูลในการส่งมอบนะครับที่จะเรียกนะครับประชุมอีกครั้งในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ต้องให้เวลาครับทั้งนี้ข้อมูลต้องมีอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยนำเอาข้อมูลจริงมาจากต้นสังกัดเลยนะผู้สื่อข่าวก็ไปถามอย่างนี้ครับคุณเรืองไกรถามอย่างนี้ครับฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์ครับไม่ว่าจะเป็นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
ครับ
นายชวนนท์อินทรโกมารสุตนะฮะก็ตั้งคำถามเหตุใดนายกเนี่ยจึงไม่เข้าร่วมประชุมกขชในฐานะเป็นประธานโดยตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็กล่าวนะครับว่าตนเนี่ยได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับรู้รายละเอียดกันอยู่แล้วและที่สำคัญหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เป็นเจ้าของนั้นต้องนำมาดูอยู่แล้วในเชิงของนโยบายอย่างไรต้องกลับมารายงานคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วเมื่อถามว่ารัฐบาลจะชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดได้เมื่อไหร่ครับนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ไม่ตอบคำถามดังกล่าวครับก็ว่าอย่างนั้นผู้สื่อข่าวก็ไปโจมตีว่าเอ๊ะคุณอภิสิทธิ์ก็ตามพรรคประชาธิปัตย์ก็ตามไอ้ประบูก็ตามบอกว่านายกหนี นายกเนี่ยกลัวปัญหาตรงนี้แล้วก็บอกว่าไม่ยอมเข้าร่วมประชุมไม่สนใจงานอะไรอย่างนี้มองยังไงครับ
<laughs> ภารกิจเนี่ยนะฮะภารกิจของคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็ก็มีมากมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะมอบหมายอำนาจหน้าที่ได้นะครับ
เรื่องกขช ครับ ครับ ครับ
มันไม่ต่างอะไรที่คุณอภิสิทธิ์มอบให้คุณสุเทพเป็นผอสอช
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่ได้ต่างกัน
ครับ
ตอนนี้ในประเด็นของกขชเท่าที่ฟังรัฐมนตรีวราเทพออกมาในข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คงเป็นเรื่องแตกต่างของการวิเคราะห์ตัวเลขกันระหว่างกระทรวงการคลัง
ครับ
กับกระทรวง
พาณิชย์ครับ
พาณิชย์นะครับแล้วก็ต่างกันในเรื่องของระยะเวลาเท่าเท่าที่อ่านดูนะฮะในฐานะเป็นนักบัญชีเรื่องเรื่องนี้ถ้าเป็นผมดูเนี่ยผมตอบได้หมด
ครับ อืม
ค่ะ
อะนะครับก็จะจะ มีตัวเลขเท่าไหร่ต่องวดเท่าไหร่อันนี้ไม่ยากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านวราเทพไปนะครับแต่ที่ฟังมาเนี่ยนะครับก็
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของกรณีที่คนเอาตัวเลขรวม นะฮะรวมทุกทุก
ครับ ทุกอย่างเลยครับมันสำปะหลังอะไร
สินค้า ทุกทุกงวดบัญชีเป็นตัวเลข
ครับ
เหมือนกับสะสมอ่ะ
ครับ
ขาดทุนสะสมหรือว่า รายจ่ายสะสมออกมาเนี่ยแล้วก็มาตีว่าอันนี้คือความเสียหายนะครับเหมือนถ้าเราจะบอกว่าตัวเลขปรสวันนี้สะสมไปหกแสนล้านแล้วเนี่ยนะครับต้นก็หายดอกดอกก็ยังต้องจ่ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้มันเป็นความเสียหายที่หนักหนาสาหัสกว่ากันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า แยกเป็นรอบปีออกมา
ครับ
ก็อาจจะออกมาอยู่ในหลักสัก เอ่อ เป็นหลักหมื่นล้านบวกลบนะครับแล้วก็ถ้าแยกเป็นราย
ค่ะ
สินค้าเช่นข้าวนะครับข้าวนาปรังข้าวห้าสี่ทับห้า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 ทับห้าหกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นอันนี้ก็ต้องรอกขชเขาเขาจะแจงยังไงแล้วก็มีการตัดนะครับมูลค่าความเสียหายหรือว่าตัด มูลค่าการเสื่อมสภาพของข้าวเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนโดยสภาพนะครับอันนี้ก็จะไปบอกว่า ใครมาบริหารแล้วสภาพมันจะดีขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่น่ารับฟัง
ครับ
นะครับดังนั้นเมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็น่าจะจัดนะฮะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับทราบแล้วก็จัดข้อสงสัยอย่างเช่นกรณีที่คุณกรณ์เคยไปตั้งตั้งตัวเลขมาเนี่ยนะครับ
โพสต์ใน Facebook
โพสต์ใน Facebook ว่าไอ้ตัวนี้นะครับต่างกันยังไงนะครับอันนี้ก็คงจะได้เพราะอย่างนี้ครับพี่น้องครับการใช้ตัวเลขที่ต่างกันเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังสมัยหนึ่งนะครับมีคนประชุมกันที่สภานักหนังสือพิมพ์ตอนนั้นก็ว่างบสตงผิดพลาดในเรื่องของกฟผ
ค่ะ
ครับ
นะครับว่ากฟผเนี่ยนะครับโดนโกงไปสองแสนกว่าล้าน
อืม
นะครับก็มีนะครับอดีตสว ไม่ใช่อดีตอะสว บางคนเนี่ยนะที่ชอบตามเรื่องน้ำมันเนี่ยนะก็นั่งอยู่ด้วยแล้วก็ สื่อที่
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงนะฮะนักการเมืองตัวสูงสูง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ก็ไปนั่งอยู่ด้วย สมัยนั้นนะครับเขา